4.6 การใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ข้อที่ 1 เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ 12 นะคะกับ 15 นะคะ 12 น้อยกว่า 15 นะคะ ต่อไปนะคะ 14 นะคะกับ 13 นะคะ 14 มากกว่า 13 นะคะ ต่อไปนะคะ 16 นะคะกับ 19 นะคะ 16 น้อยกว่า 19 นะคะ ต่อไปนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ พิจารณาที่เส้นจำนวนนะคะ 11 กับ 13 นะคะ 11 จะน้อยกว่านะคะ ต่อไป 18 กับ 13 นะคะ 18 จะมากกว่านะคะ ต่อไป 17 กับ 15 นะคะ 17 จะมากกว่านะคะ ต่อไป 14 กับ 19 นะคะ 14 จะน้อยกว่านะคะ ต่อไป 19 กับ 20 นะคะ 19 จะน้อยกว่านะคะ ต่อไป 13 กับ 15 นะคะ 13 จะน้อยกว่านะคะ ต่อไปนะคะ 16 จะมากกว่า 14 นะคะ 12 จะมากกว่า 10 นะคะ 15 จะเท่ากับ 15 นะคะ 15 น้อยกว่า 18 นะคะ